สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Party Animal ครับสำหรับเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมมือถือนะ แต่ว่าจะเป็นเกมบน พี ซี ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิดเวอร์ชัน demo ให้ทดลองเล่นกันอยู่บน Steam นะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ เกมจะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยดีกว่าครับ ก็กดเข้ามาตรงออนไลน์เกมตรงนี้ครับผมอ่าเข้ามาหน้านี้มันก็จะเป็นแบบว่าห้องนะครับที่มีคนสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะไปจอยกับเขาได้นะครับ หรือเราจะทำการกดสร้างห้องเองก็ได้ครับผมอ่าถ้าเกิดเราอ่าอยากจะชวนเพื่อนเข้ามานะครับ ก็สร้างห้องแล้วก็ล็อกห้องไว้ก็ได้นะครับ ให้เฉพาะเพื่อนๆเราเข้ามาเล่นด้วยประมาณนั้นนะครับผมเออเดี๋ยวผมลองเลือกก่อนว่ามีห้องไหนเปิดอยู่บ้าง โอ้โห เต็มหมดเลยอะ เออแล้วก็มีห้องเนี้ยที่เปิดไว้อยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคนจะเข้าเล่นน้อยนะครับผมก็มันจะเป็นช่วงเวลานะครับ บางช่วงก็จะเยอะบางช่วงก็จะน้อยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมกดสร้างห้องเลยดีกว่านะฮะอ่าแล้วก็มีให้เลือกด้วยนะครับว่าจะเล่นแบบโซโล่หรือว่าแบบทีมนะครับ เอาเป็นโซโล่แล้วกันอ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็เลือกด่านที่จะเข้าไปเล่นนะครับ มีทั้งหมด สาม ด่านด้วยกัน เดี๋ยวผมเอาด่านนี้แล้วกันครับอ่ะกดเข้าไป แล้วก็กด create เลยนะครับ ก็รอให้มันสร้างห้องนะครับ แล้วก็รอให้คนเข้ามานั่นเองนะครับ รูปแบบตัวเกมเนี่ยเเราจะได้รับบทบาทเป็นสัตว์ตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถเป็นได้ทั้ง แบบเป็นหมา เป็นแมว เป็นจระเข้อะไรเงี้ย กระต่ายประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันจะมีให้เลือกอยู่ตอนที่เราเข้าไปเล่นนะครับอืมก็ใครอยู่เป็นคนสุดท้ายก็จะชนะไปนะครับ คล้ายๆกับ Battle Royale เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ โอเค ก็รอคนเข้ามาครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีใครเข้ามาเลย ดังนั้นเนี่ยผมจะขอ add bot เอาแล้วกันนะครับ มันสามารถ add bot ได้นะเนี่ย กด add ตรงนี้ครับผมอ่าอันนี้เป็น เอ ไอ ที่จะไปสู้กับเรานะครับอ่ะก็เอามาสักแค่นี้ก็พอละนะครับ ไม่อยากเอาเยอะมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนเราก็สามารถชวนเพื่อนเราเข้ามาได้นะเออนะครับผมอ่ะโอเค กด start เลยแล้วกันครับผม จัดไป นี่มาแล้ว โอเค รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมันจะไปที่หน้าเลือกตัวละครนะครับ นี่มาแล้ว ตัวละครก็จะมีให้เลือกตามนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ มีทั้งกระต่าย มีทั้งเนี่ยหมานะครับ จระเข้เห็นไหม มีเต็มเลยนะครับ ก็หน้าตาน่ารักอะนะครับ เป็นเกมแนวน่ารักน่ารักนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ผมจะเอาตัวไหนดีวะ อ่ะเอาหมาน้อยตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด ready ไปได้เลยนะครับผม ตัวเกมนี้เนี่ยก็สามารถใช้จอยเล่นได้นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้จอย Xbox ในการเล่นอยู่นะฮะเออถ้าใครไม่มีจอยก็ใช้คีย์บอร์ดปกตินะครับ เข้ามาแล้ว นี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ครับ อุ้ยนี่แน่กระโดดทีบอุ้ยทีบไม่ได้ อ่า แล้วก็เนี่ยต่อย ต่อยนะครับ หรือเตะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ย มันไม่มีเตะเนาะ มันจะมีให้ต่อยอย่างงี้ครับผม อ่า พอต่อยเสร็จแล้วก็ลากไปครับ ลากไป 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 อุ๊ย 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 เขาฟื้น เขาฟื้น ดังนั้นเราต้องแบบทำให้เขาสลบอีกรอบนึงนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เหมือนที่เขาทำผมสลบอย่างเงี้ยฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ครับผม โอเค คือถ้าสมมุติว่าสลบแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะแบบว่า เอ่อ ทำการลากเขาไปนะครับ เพื่อที่จะโยนลงไปด้านล่างนะฮะ นี่ไง อ่ะ โอเค ต่อย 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 เก็บของดีกว่า เก็บของได้นะครับ เก็บของเพื่อที่จะเอามาแบบเนี้ยฮะ เอามาแบบ เอ่อ ฟันใส่เขานะครับ ประมาณนั้นน่ะนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บปืนดีกว่า นี่ ปืน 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 เก็บปืน เก็บปืน เก็บปืนไม่ได้ โอ้ โอ้ย <chuckles> เอางานเข้า เนี่ย สังเกตว่ามันจะมีแบบเป็นหมอกเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับผม เวลาถ้าเกิดเราเล่นนานๆใช่ป่ะ ไม่มีใครชนะสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมอกมันจะเข้ามาเรื่อยๆครับผมเนี่ย ถ้าเกิดเราไปอยู่ใกล้ๆหมอกอ่ะ เราก็ตายเหมือนกันนะ เออ นะครับ อ่ะ โอเค เก็บ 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 นี่ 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 มาแล้ว มาแล้ว อุ๊ย อุ๊ย หมอกมาเรื่อยๆแล้ว เก็บมาครับ นี่ นี่แน่ ฟัน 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 นี่แน่ นี่แน่ ตี ตี ตีอย่างเดียว ตีอย่างเดียว ตี ตี <chuckles> เฮ้ย มันสลบอยู่ มันสลบอยู่ นี่แน่ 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 ไม่ให้ฟื้น ไม่ให้ฟื้น ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วเหรอ นี่แน่ นี่แน่ ไม่โดนเหรอ ไม่โดน โอ้โห ไม่โดน ทำไม <laughs> เออ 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 นี่แน่ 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 ตีให้ตาย ตีให้ตาย มา มา อ้าว ตายแล้ว เห็นไหมฮะ คือมันสามารถตีตายได้นะครับ อืม นะ โอเค มา ตอนนี้ผมมีแบบว่า อ่า มงกุฎหนึ่งอันแล้วครับ คือถ้าเกิดว่าเราสะสมมงกุฎได้ครบสามอันเนี่ย เราก็จะชนะไปนะครับผม แค่นั้นเองนะครับ เป็นผู้ชนะ อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง นี่ไง เอานี่ดีกว่า เฮ้ย อย่าเข้ามา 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 เออ โอ้โห ตกเลย ตายครับผม ตกลงไปคือตายนะครับ อืม มาฮะ มันจะมีไอเทมหลายอันอยู่นะให้เราได้เก็บอ่ะ อ๋อ อุ๊ย โอ้โห เตะไม่ได้ เอ้ย วิ่งได้นะ กดวิ่งได้ เออ โอ้โห ปลิวไกลมาก <chuckles> เดี๋ยวก่อน วิ่งไป กระโดด อื้อหือ ถีบไม่โดน นี่แน่ อื้อหือ ไม่โดนสักทีว่ะ มาเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 เราจะเอา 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 เออ เราจะเอา อืม ไม่ได้ละ มันห้ำหั่นกันอยู่ครับ โอ้โอ้ย อื้อหือ โดนเต็มเต็ม <chuckles> ยังไม่ตาย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ปืนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเก็บก่อน ปึ๊บ อ่า เก็บเอาไปยิงเขาได้นะครับ อ๋อ เป็นปืน <chuckles> นี่ปืนไฟฟ้า ปืนไฟฟ้า <chuckles> ช็อต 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 ยิงไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมันก็ตายเหมือนกันนะ ยิงไป ยิงไป เดี๋ยวก่อน ขอเก็บก่อน อ่า ต้องเก็บให้ ให้ถูกด้วยนะ เนี่ย เก็บอย่างเงี้ย มันจะไม่ยิงนะครับ เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน โอ้ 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 เฮ้ย มัน มันเก็บมายิงผมแล้ว เออ ถ้าอยู่ไปใกล้ๆกันก็แบบมันจะโดนช็อตด้วยนะ เออ <laughs> ใคร ใครจะชนะ ใครจะชนะเพื่อน ลากมา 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 อืออือลากไป ลากไป เอาลงไป เอาลงไป นี่แน่ เรียบร้อย สวยงาม <laughs> โอ้ กว่าจะได้ โอเค อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ ผมจะต้องชนะให้ได้ อ่า อีกระโดดถีบมันเลย โอ๊ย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 ยายยายใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น อืม สวย เออ โอ้โอ้นี่นี่ธนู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  ยิงธนูใส่มัน นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ย ไม่โดน ไม่โดน นี่แน่ อืออือ <laughs> เอ้ย ใจเย็นดิ เหลือไอ้นี่เหรอ เหลือไอ้นี่เหรอ ทิ้งดีกว่า โอ้ ไม่เอาแล้ว ธนูไม่เอา เอาปืนนี่ ปืนนี่ เออ มาโอ้ย เก็บ เก็บ ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ เออ ต้องเก็บดีๆ เอ้ย นี่ไง เก็บ อุ้ย เมื่อกี้ได้แล้ว เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันลากผม มันลากผม เดี๋ยวก่อน ใจเย็นดิเพื่อน เออ ใจเย็นเพื่อน อย่าเพื่อน ตกตายครับผม โดนไอ้เจ้าหมอกไป เอาละครับ ตอนนี้ฮะ <laughs> นี่ขนาด เอ่อ สู้กับบอทนะ ยังแบบว่ายากขนาดนี้เลยนะครับผม เออ เออ โอ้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  นี่แน่ นี่แน่ ลากไป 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 เออ ตก ตก อื้อหือ ลากลงไปดิ ตัวนึงอ่ะ ตัวนึงอ่ะ เออ ไป ไป เออ เออ สวย ตายไปหนึ่งครับผม ตายไปหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แน่ อื้อหือ นี่ ต่อย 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 อืม ต่อยไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย มันเอาปืนนี้มายิงผม นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย ยิงไปไหน มานี่ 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 ลาก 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 เฮ้ย <laughs> นี่แน่ ลากก่อน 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 แล้วก็เอาลงไป เออ เรียบร้อย ผมชนะ <laughs> เย้ โอเค สวยงามครับ รูปแบบการเล่นจะเป็นอย่างนี้นะ เออ เวลาเล่นกับเพื่อนผมว่าสนุกนะ สำหรับเกมนี้นะครับผม นี่ฮะ เราลงมาต่อยกับเขาได้แล้วเนี่ย นี่ อะไร อะไรไม่ยอมแพ้เหรอ ไม่ยอมแพ้เหรอเพื่อน ไม่ยอมแพ้เหรอ หึ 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 เราได้ที่หนึ่งไปแล้วเพื่อน เราได้ที่หนึ่งไปแล้ว เข้าใจไหม เข้าใจไหม เออ <laughs> ตัวเกมมีแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันยังเป็น demo อยู่นั่นเองนะฮะ มันยังไม่ได้มีแบบ เอ่อ เมนูอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกดออกก่อนนะฮะ จากห้องตรงนี้นะครับ อยากจะไปเล่นออนไลน์กับคนอื่นเหมือนกันนะ เอ่อ ในห้องต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปดูคนอื่นๆได้นะครับ หรือว่าจะไปเล่นร่วมกับเขาได้ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ห้องนั้นมัน มันเหลือนะครับ มันยังไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ย อืม ตรงนี้ได้ปะวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่า ได้ได้ได้ อันนี้ไปสู้กับชาวบ้านเขานะครับ มาอีกสักรอบดีกว่ามา จัดไปครับ กดไปเลย นี่ โอเค อันนี้คือเล่นกับคนออนไลน์จริงๆแล้วนะครับผม มาแล้วฮะ โอเค นี่ไง ตอนนี้คือเราต้องรอครับ เราต้องรอให้เขาแบบสู้กันเสร็จก่อนนะฮะ เนี่ยเนี่ย ให้เขาสู้กันจนกว่าจะเสร็จตรงนี้นะครับ อืม ต้องหาผู้ชนะ เฮ้ย มีปืนน้ำแข็งด้วยเหรอ?
นี่ครับ ตายไป เอ่อ เหลือกี่คนเนี่ย เนี่ย ถ้ามีชื่อเราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเกมหน้าเราก็จะได้มาร่วมต่อสู้กับเขานะครับ ประมาณนั้นนะ อืม เออ เอาดิเพื่อน ลากลงไปดิ โอ้โห มัวแต่ยิงอยู่ได้ <laughs> ก็เอาเป็นว่าดูบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้จะรอถึงตอนไหน เออ ลืมบอกไว้ว่าตัวเกมมันสามารถปีนได้นะครับ มันสามารถปีนได้นะ ปีนแบบเมื่อกี้เนี่ย เหมือนที่ตัวนี้ปีนนะครับผม ปีนขึ้นไปอ่ะ เอา เอามาแล้วนี่หว่า โอ้โห ยังไม่ตาย มาแล้วครับ อืม ทำเป็นนอนอยู่ตั้งนานนะฮะ นี่ครับผม ตีๆไปเรื่อยๆก็มีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันนะครับ เอาแล้ว รอดูแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใกล้แล้วครับ หมอกมาแล้ว หมอกมาแล้ว หมอกมาแล้วเพื่อน หมอกมาแล้ว คือ ไอ้นี่ชนะเหรอ เอายังยัง เหลืออีกหนึ่งคู่ หนึ่งคู่ ยังไงครับ ยังไง ยังไง เอาดิ เอาดิ เอาต่อยกันอยู่นะ <laughs> เออ เฮ้ย ตกสักทีดิวะ เออ นั่นแหละ จบ เฮ้ย มันยังปีนได้อยู่อ่ะ มันยังไม่ตายเว้ย แต่หมอกมาแล้วนะ เอาปีนขึ้นไป เออ เหยียบมือ เหยียบมือ เออ เออ เรียบร้อย อันนี้ตายของจริง เย้ เรียบร้อย โอ้ย เจ้านี่มีสองอันแล้วนี่หว่า มา ผมขอสู้กับเขามั่งดิ อืม กระโดด กระโดดถีบ นี่นี่ กระโดดถีบ อืม กระโดดถีบ อืม นี่แน่ อุ๊ย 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 เกือบตก มีระเบิด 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 โอ้ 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 โอ้ย คือบางทีตัวเกมมันจะแหลกๆหน่อยนะ นี่แน่ โยนลงไป เรียบร้อย โอเค สวยงาม นี่แน่ ถีบ ถีบ เนี่ย มันจะมีแหลกๆช้าๆแบบนี้ครับ เป็นบางช่วงนะฮะ อืม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เกมมันแบบยัง เนี่ย เนี่ย เห็นไหมฮะ แหลกอย่างเงี้ยฮะ ก็เวอร์ชัน demo อะเนาะ ทดสอบอะไรอยู่นะครับผม เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย มา โอเค เหลือกับไอ้เจ้านี่เหรอ เฮ้ย ลากไป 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 ปึ๊บ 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 ลากไป ลากไป โยนลงไป โอ๊ย ตก <laughs> โอ้ ตายด้วยเลย เรียบร้อยครับ ก็เอาเป็นว่าดูบรรยากาศคร่าวๆของตัวเกมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมออกก่อนนะฮะ เอาแค่นี้นะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวกดออกก่อนนะครับ ออกเกมก่อน ไม่เล่นแล้วนะฮะ โอเค กดไป ปึ๊บ อ่า ดูบรรยากาศคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ โหลดมาเล่นได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้เมนูตัวเกมก็ยังไม่ได้มีอะไรมากครับ มีแค่นี้ มี local game มี เอ่อ ตรงนี้ tutorial ครับผม เอาไว้แบบฝึกฝนได้นะครับ เครดิตพวกนี้นะครับ option อะไรพวกนี้เนี่ยก็เข้ามาปรับเปลี่ยนได้นะครับผม ภาษาก็จะมีตามนี้นะครับ ปรับเสียง ปรับ control ปรับอะไรก็ว่าไป นะครับผม ยังไงคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ตัวเกมมันยังไม่ได้มีอะไรเนาะ เออ ใครที่สนใจก็ไปโหลดมากันนะครับผม เอาล่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับ ไปละ สวัสดีทุกคนครับผม